คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับหนูนำโชคสายปั่นนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะพิชิตสาวถ้ำได้หรือเปล่านะครับผม ก็จะใส่ bet น้อยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเป็น bet 2เลยก็แล้วกันครับ งั้นขอเป็น auto สัก10รอบดูก่อนนะครับผม ไป ว้าว เค ไอ เป็น เฮ้ยชมพูเฮ้ย เฮ้ยขอต่อโอ้ย เฮ้ยทรงดีเว้ย มา อุ้ย มีแต่อุ้ยกับอุ้ย10โอ้ยน่าจะเปลี่ยนเป็น10นะครับผม ปึ๊บ คิวโอ้ยเป็นเจ น้ำเงินช่องแรกอุ้ยน้ำเงินครับผมเจ เจมาหุ้ย ขอคิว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 โอ้ยเป็นเจ โอ้โหมาดีนะครับผม ก็รู้สึกว่ามาดีนะครับก็เดี๋ยวจะเป็น auto ไปอีก30รอบนะครับไป ได้เขียวเจช่องแรก A ก็ได้โอ้โห เป็น K แล้วก็ หน้าทองครับผมคิวช่องแรกว่าไงไม่มาครับ อ้าวเริ่มเงียบแล้วครับผม เอช่องแรกอุ้ย เป็นโอ้โห ปึ๊บอุ้ย ชมพู่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห <laughs> อือหือ โอ้เป็นเขียวเคช่องสองอือหือ เขียวโอ้เป็นคิว เอาเริ่มแล้ว เจโอ้โหเป็นเจครับผมเป็นอะไรต่อไหมขอเอหรือเขียวอุ้ยเป็นเค เขียวช่องสามโอ้โห เอช่องสามโอ้ย เขียวช่องแรก โอ้โห น้ำเงินช่องแรกครับโอ้โห เขียวช่องแรก10ช่องแรก เขียว เอ้ยได้เขียวนะครับผม เป็น K A โอเค A ช่องสอง อุ้ยคน scatter ตัวเดียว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  งั้นก็ K มาช่องสองก่อนนะครับผม K โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เข้าแล้วทุกคนแบบโคตรลุ้นเลยนะครับผม โอ้โห ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ออกไปเท่าไหร่นะครับผม เอ้ย A มาอยู่ครับเปลี่ยนเป็น J ช่องสามโอ้ย รอบสองเขียว โอ้โหว่าวรัวๆเลยครับผม อ้าว จ่ายหน่อยเพื่อนโอ้โอเคเขียวเขียวเอ้ยเขียวว่ะเขียวอุ้ยเขียวครับทุกคนเป็นเจต่อนะครับผมอุ้ยเจไปครับผมเป็น10โอ้ยเสียดายครับ ไป232 บาทเลยครับผมเอ้ย235นะครับผมโหตื่นเต้นดูฟรีเกมก็โอ้โหมาขัดเนาะนึกว่าเป็นวายนะครับผมตอนแรก โอ้โห ขออีกหน่อยขออีกหน่อยเพื่อนขออีกหน่อยขออีกหน่อยขอโอ้โห สองรอบสุดท้ายครับว่าไงโอ้โหเขียวกับ10อยู่นะครับผมเปลี่ยนเป็น โอ้ยเค โอ้เออุ้ยน้ำเงินเอช่องแรกเอช่องแรกเอโอ้ยเป็นเท่าไหร่92 บาทนะครับผม โอ้โหมาแล้วครับผม รอบสุดท้ายขออย่าเบ้านะเพื่อน ขอหน่อยโอ้เป็นเค เป็นอะไรต่อไหมโอ้โห มาก่อนโตไปอีก51 บาทนะครับผม โอเคมากเลยครับทุกคน โอ้โห เท่าไหร่ไปดู ก็เงินรางวัลรวมอยู่ที่381นะครับผมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด โอ้โห ทุนเรามา100 บาทนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาที่500นะครับก็ได้กำไรมา400 บาทนะครับผม ก็ขอเบ็ด9 บาทครับผม ไป เพราะว่า ก็อย่าโลภมากนะครับผมเพราะว่าผมเคยโลภมากนะครับเพื่อนๆ เคยได้มาถึง400-500แล้วก็ไปต่อนะครับหมดตัวนะครับผม นอกจากคนจะดวงดีนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ